สบายดีจ้าปะลุง
สบายดียามแรงค่ำคืนพี่น้อง มื้อนี้คอยกับสีมาเฮ็ดเมนู
หนึ่ง โอ้ยังนี่แม่
เอ้าอันตักอาหารนี่เด้
อืม มันตักอาหารหมู
นี่แล้ว
โอ้ล้ำสมัยขนาด
มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูต้มยำปลาคอใหญ่
โอ้ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่กับปลาคอใหญ่อันคุณแม่
ปลาคอใหญ่
เอามา เลยคอยก็สิเป็นคนต้มยำ สู่แม่หมอนกิน แม่หมอนก็จะเตรียมท่ากินเนาะ
อือฮึ
เบิงเบิงเบิง
โอ้ตัวใหญ่
โตบักใหญ่เลยพี่น้องครัวเรียวสำเร็จมาเรียบร้อย
อือฮึ
นี่เฮาก็จะมา ข้างหมอข้างหยัง เก็บหมวดก่อน เก็บหมวดก่อน ลุกก่อน
อืม เมฆถือ
มา
กล่องนมมาหาแล้วเพิ่นอยากกินนม
กินนมบ่ อืมใส่เกือบซ้ำนะ
อืม
แต่จินชินอนจากล่างตีนนะ
อือฮึ
เอาเอาขึ้นไปกินอยู่นี่
บัดนี้ก็สิมา เฮ็ดหยังอะ
เตรียมเตรียมเตรียมของใส่
เตรียมเครื่องปรุงเตรียมเครื่องของ
ยำปลาโข โอ้สิไข่นี่ใช่ปะ เออใส่ผักกันเปื้อนมาอยู่ใส่ลูก
อีแม่บอกมีดคมคือบ่คมว่ะ
เออเอาตัวนี้มา ย่างให้ ช่วยช่วยกันจักบอกช่วยกัน
อือฮึ อ้าวอีแม่บ่ล้างก่อนดิ
เขายังบริจับปลาเลย บอกกระเทินดอกซอยกันน่ะ
อือฮึ
ล่างเอา นี่มากระเทินกระเทิน
ขิงก่อน อีแม่ใส่ขิง
เดี๋ยวเราล้างสะอาด
ล่างอีกบาทหนึ่ง
เอาหัวสิงไข่นำ
ไป
บายดีเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่กินกับกินเหมือน
อืม
กินอย่างเดียว
อันนี้ก็เขียดอยู่
เออ
นี่อีแม่เราก็ใส่ลงไปหลังจากซอยแล้ว
มันหนักใช่บ่
ต่อไปใส่ก้อนขนอ
มาแบกมันได้สิไปเปิดใหม่วะ
แม่ หัวหอมยังหนู
หัวหอมใหญ่
หัวหอมใหญ่
เออเอาตัวนั้นตีซอยนะ
เออมีดเนี่ยต้องบกเขาเนาะ
มา
มันหักคมอยู่ได้แหละเป็นยังบกเขาคืองง
นี่มันมีมันคานเป็น ไปที่เจียถิ่มให้มันเสมอกันเนาะ
ฮะ เออ
ก็เป็นว่าเอามีดอิโต้เลยกิน
เพราะหน้าพ้นแต่มีอีตูดิ
อืมคอยหมักมีอิโต้
ก็ใส่ลงไป นี่
ใส่พริกเผาลงไป
พริกเผาป่ะนะแม่
แม่นแล้วลูก
อืม
พริกเขาเคลื่อนพริกเผากะเพราก่อนบ่
แม่นแล้ว
เขาเผาก่อน
อืมอันนี้คือพริกเผาเพราะว่าเห็ดต้มยำเข้าใจ
เป็นต้มยำป่ะแม่
เอาไปเก็บทิ้งหัว เฮ้ยไป
ค่อยค่อยเฮ็ดเป็นบ่พริกเผา
ต่อไปใส่น้ำปลา สองสองบวงใหญ่
คนเผาใส่ไฟก่อน
ต่อไปก็ใส่ขนอ
แป้งนัวลูก
กับแป้งนัว
ข้างนอกไม่ใส่แล้ว
อือฮึ
เอาพริกแล้วมาเผาใส่ไฟ
นี่บัดนี้ก็เอาน้ำตาลมาใส่
ใส่นิดนึง
อืม
อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย มาแต่อันเพื่อนอีแม่ก็เฝ้าอาบน้ำอาบในแล้วก็มาเห็ดกับข้าวต่อเลย
อือฮึ
มาเข้าครัวอีกร้อนอีก
เขาอยากอาบน้ำเลย
เออจับกล้องให้แม่ก่อนเลยจังไปอาบลูกหลาคำเพง
โดย ไม่พักยังนะ
ผักหอมเปกับผักอะนะ ตั้งสาย
อ๋อใส่ผักของเปน้ำกับผักตั้งสาย
นี่
ครับนี่อีแม่เรามาล่างเกล็ดออก
ล่างใหม่พี่น้องเอ้ย เก็ดมันยังอยู่
อืมเกล็ดมันยังอยู่
อืม
จักหน่อยกินเกล็ดเข้าไป
อืม ตัวใหญ่
ตัวมันใหญ่เกล็ดก็ใหญ่แหละแม่
อืม หัวไปใส่เลย
จัก
หัวหายพี่น้องเลย
อืมอืมทางน้องแม่ นอนกินนมจกใส่มือในอู่ บัดนี้แม่เราก็สิมาทำความสะอาด เสร็จแล้วแล้วก็ทำความสะอาด
แม่นแล้ว แล้วก็ต้องทำความสะอาดได้ลูกเอ้ย ผายองสิแพบ
แม่หอมแดงนี่แม่เอามาผูกเป็นพวงนั่นนี่เลยบอก
เออ ผูกเป็นพวงนั่นแหละ
เวลาอยากได้ก็บิดเอาเลย
แก้วเนาะเขาตู้เย็นไว้ให้แม่ก็ลูก
โดย
เดี๋ยวจะลืมเด้อจะโดยขาโดยของโดยลาวเด้อ
โดย
กดหรือยังนี่ ว้าตกผดแล้ว เลย
อืม
ตวง
เอาปลาโตนลงเลย
ปิดฝา
ต่อไปก็ปิดฝา
ทำความสะอาดไป
อืม
มันจะได้สะอาดสะอาด จะได้น่ากินน่ากินเตามันจะบ่เป็นตาขี้เดียด
อือฮึ
เข้าใจบ่
เข้าใจ
เห็ดไปนำเห็ดไปนำทำความสะอาดไปนำ
อ้าวไม่เท่ามอนเห็ดอิหยังอ่ะ แล้วเปิดแอร์บ่ อีแม่แล้วก็ ทำความสะอาดต่อบัดนี้ ระวังถ่าให้ปลาสุก
ต้มค่ะปลา ล้างเต้านมน้องเลย
โดย
อันแนวล้างเต้านมน้องใช่ลูก
แม่ล้างเต้านม
ว่าหน้าไม่ถูก
อืมขนาดใส่ไม่ถูล้าง แม่เต้านมเอ้ยเต้านมมีให้ล้างสองเต้าบ่
อืม ไปเบิ่งหมอค่ะกดไลน์เป็นไร
ผดบวกๆแล้วแม่เอ้ย
หอมแล้วบ่
อืม แม่สิใส่ผักบ่บัดนี้
เดี๋ยวต้มอีกจักหน่อยก่อน
ต้มอีกจักหน่อยชิมบ่ เป็นอะไรแม่ แซ่บบ่
จาง
หลังจากอีแม่ใส่เครื่องปรุงเพิ่มค่ะ เพื่อให้รสชาติมันดีขึ้น ชิมต่อบัดนี้ เป็นอะไรแม่ แซ่บบัดนี้ อีแม่สิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
อาหารหมูมันเย็น
อืม อ้าว ยังร้อนอยู่ติคือว่าปะไว้แต่โดนแล้วแม่ อืมอีแม่เทน้ำเปล่าเพิ่ม สองโอ
เกลือได้หรอวะ อันนี้เกลือมื้อเช้า
อืม พอหน้าเกลือแล้ว หมูจังบ่ฮอดอีดอีดนั่นน่ะคันหมูมันหิวหมูมันฮ้อนแล้วแม่ มันฮ้อง บัดนี้อีแม่เราก็มาเสร็จอยู่วางนี่
ไข่นี่บ่กินแล้วนะ
บัดนี้ก็ใส่ผักลงไป
ไป
แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้น
ถ่ายใกล้ๆอยู่ อืมถ่ายรูปนำ เรียบร้อย
อืม
ป้าตอนเบลอเวลา
อืม
อ่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปกินแม่เฒ่าเด้อ